สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ channel แม่ส้มสตอรี่นะคะ ก็เดี๋ยวแม่จะพามายกยอดตัวพาไลโซที่เราล่อรากเอาไว้นะคะ ตอนแรกจะไปยกตัว Painted Lady ที่แม่บอกไว้เนาะแต่พอดีว่าเขากำลังแทงหลอดใหม่แล้วก็จะกางใบออกมาก็เลยยังไม่ตัดนะคะ จะมาตัดพาไลโซต้นข้างหลังนี้ของพี่บอสล่อรากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัดได้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ นี่นะคะยอดมันก็จะแทงออกไปอีกฝั่งหนึ่งของรั้วบ้านแล้ว แล้วก็ ตัวนี้เขาแตกยอดใหม่จากข้างล่าง นี่นะคะเขาแตกยอดใหม่จากข้างล่าง ก็อันนี้เราจะเก็บไว้เป็นต้นแม่พันธุ์เนาะเดี๋ยวเราจะตัดแม่พันธุ์มีหลายต้นตั้งแม่มีหลายต้นนะคะ เพราะว่าช่วงราคาลงเราก็ได้มาแบบหลายกระถางพาอะไรนี่ รากเดินแล้ว แต่เพ้นยังไม่ Painted Lady รากยังไม่เดินก็เลยยังตัดแต่อันนี้มาดูนี่เห็นไหมเอ่ยตอนที่เราเอาถุงมาใส่มันยังไม่มีเส้นนี้นะคะ อันนี้มันออกมาอย่างนี้แล้วเราก็สามารถ ยกยอดเดี๋ยวแม่ อ๋อนี่เห็นข้อตาเขาแล้วนะคะว่าถ้าเราตัดตรงนี้ออกปุ๊บนี่รอยหรือประมาณนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะแทงออกมาใหม่เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกไปนะคะไปลงกระถางประมาณนี้ก็ได้อันนี้ก็จะแทงยอดใหม่ออกมา จะมีข้อตาอยู่ตรงข้ามกับก้านใบนี้ก้านใบอันนี้ข้อตานะคะของตระกูลฟิโล ข้อตาต้นไม้จะอยู่ตรงข้ามกับใบนะคะ เวลาตัดก็ต้องระวังอย่าให้มันโดนตรงนี้ มันจะได้งอกออกมาใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ตัดไปลงกระถาง เดี๋ยวเราเตรียมกาบมะพร้าวกับเพอร์ไลท์ผสมกันไว้ แล้วก็ใส่เตรียมกระถางไว้ตัดแล้วก็เอาลงปลูกนะคะ นี่ก็เป็นเตรียมดินนะคะ กาบมะพร้าวผสมเพอร์ไลท์ตัดมาแล้ว ให้ดูรากชัดๆ นี่ขาวๆอวบๆมันเริ่มจะลายจะหลุดแล้วคุณผู้ชม ไม่เคยแช่ <laughs> โอเค ก็จะตั้ง ที่มันมีแสงรับหน่อย ให้มันออกลาย ปึ๊บ หาที่ใหม่ก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวมันตาย ต้องไปหา มุมนี้ โอเค อันนี้บอสยังไม่ให้ตัดนะคุณผู้ชม Painted Lady เพราะว่ายังไม่รากยังไม่เดินเหมือนพาไลโซถุงแรกเมื่อกี้ อันนี้บอสตัดแก้วเอามาครอบตัดด้านข้างแก้วแล้วก็เอามาสวมก้านแล้วก็ล้างไว้อย่างนี้นะคะ นี่กำลังจะกางหลอดใหม่ มีความสุขนะคะ ดูต้นไม้ของเราออกแต่ละลายออกมา อันนี้ก็พิงค์ปรินเซสถึงแม้เขาจะไม่ค่อยออกชมพูแต่พอมันเป็นแบบไซส์ใหญ่มันก็จะสวยนะคะ ต้นไม้ด่างไม่ด่างก็สวยหมดสำหรับแม่ส้ม แต่เนี้ยดูดิขนาดก้างนะก้านเขาอะด่างชมพูแบบนี้แต่เขายังไม่ออกเนี่ยปิดนึง <laughs> ลุ้นทุกใบนะคะ ความสุข อันนี้แม่เอาถุงมาห่อไว้เพิ่งห่ออาทิตย์ที่แล้ว อันนี้เพิ่งห่อสำหรับคลิปนี้ก็เป็นจะบอกว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับการล่อรากยอดต้นไม้แต่ละต้นที่เราอยากจะตัดเพาะขยายเนาะถ้าเราไม่มีห้องอบไม่มีตู้อบไม่มีขี้เกียจใส่ถุงอบตัดแล้วก็อบแม่ว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่าห่อไว้รากออกค่อยตัดลงกระถางไม่ต้องอบเพราะปกติแม่ตัดแล้วลงกระถางเลยก็ไม่ได้อบไม่ได้ล่อรากไม่อะไรก็เอาเป็นถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็กี่เปอร์เซ็นต์รอดก็ 80-90 อยู่นะ <laughs> เนาะอันนี้โอเคก็นี่นะไอที่จะเพาะขยายไม้ก็ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็น อีกแบบนึงอย่างยางอินเดียอย่างนี้ ตัดแล้วก็ไปแช่น้ำไว้พอรากออกแล้วเราก็เอามาใส่กระถางแต่นี้ใบเริ่มไหม้แล้วไม่รู้เป็นไรโดนแดดหรืออย่างไรแต่แม่เคยตัดปักแล้วก็เป็นเหมือนกันเนาะยางอินเดียนี่ต้นแม่ก็นู่นน่ะข้างเสาไม้นั่นอันนั้นตัดปักก็เป็นอยู่อะไรอีกอะไรอีก โอเค EP นี้ก็มีมาฝากกันเท่านี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับการล่อรากต้นไม้ของเราแบบสไตล์ง่ายๆมีอะไรก็เอาไปห่อๆล่อๆเอาไว้นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช anel แม่ส้มสตอรี่กันด้วยนะคะไปก่อนแล้วค่ะ